ใครอยากสมัครก็ได้ครับ แต่คนที่เลือกคือรัฐสภาเป็นคนเลือกเอามาสามสิบห้าคนมาเขียนรัฐธรรมนูญ ถามว่าสามสิบห้าคนมาจากไหนครับ มาจากรัฐสภาที่มาจากรัฐธรรมนูญฉบับเผด็จการ และเราเสียเวลาไปทำไมครับ ถ้าอยากแก้เรื่องอะไรวันนี้เขาบล็อกไปในรัฐธรรมนูญฉบับนี้หมดเลยครับหมวดหนึ่งหมวดสองห้ามแตะ แก้อะไรไม่ได้ เพราะอยากแก้อะไรตั้งแต่หมวดสามไปเรื่อยจนถึงหมวดสุดท้ายครับ แก้โดยสภาทีละมาตราได้หมดไม่มีการต้องห้าม แต่ครั้งนี้เราลงทุนหมดไปไม่รู้กี่พันหรืออาจจะเป็นหมื่นล้านครับ เพื่อทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ผมคิดว่าเก็บสตังค์เหล่านั้นไว้ ชดเชยให้พี่น้องที่โดนน้ำท่วม ชดเชยกับพี่น้อง ชายแดน ที่ต้องอพยพมาหลายแสนคนครับ ทิ้งบ้านทิ้งเรือนมาชดใช้กับคนที่บาดเจ็บล้มตายกับสงครามดีกว่า เพราะไม่เช่นนั้นแล้วครับ เราเท่ากับตำน้ำพริกละลายแม่น้ำและให้คำตอบไม่ได้ครับว่ารัฐธรรมนูญที่เรากำลังจะเปิดช่องให้ไปเขียนกันเนี่ย เป็นรัฐธรรมนูญ ที่มาจากประชาชนจริง